แป๊บนึงนะ สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะมา พาคุณผู้ชมมาติดโคมไฟเพดานง่ายๆนะครับ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันที่บ้านของคุณผู้ชมได้เลยนะครับ วันนี้ปรุงแต่งด้วย คุณเติ้ลนะครับ จะมาสาธิตการติดโคมไฟเพดานให้คุณผู้ชมได้ชมกัน นะครับ เบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับ ก่อนติดนะครับ ให้หมุนตัวหน้ากากโคมไฟเพดานออกนะครับ แบบนี้นะครับ หมุนออกเลยนะครับ หมุนออกก็จะเหลือแต่ ตัวเพจของมันนะครับ ตัวเพจ นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมเนี่ย ก็คือ ไขควงนะครับ ไขควง เพื่อที่จะ หมุนในตัว ลูกเต๋านะครับ หมุนคลายน็อตออกเต๋าออกเพื่อที่จะได้สอดสายไฟนะครับ สายไฟที่เห็น สีน้ำตาลเป็นสาย ลายนะครับ สายมีไฟ ส่วนสายสีน้ำเงินจะเป็นสายนิวตันนะครับ สายไม่มีไฟ นะครับ รูตัวนี้จะเป็นรูสอดสายไฟนะครับ จากบ้านคุณผู้ชมนะครับ เวลาคุณผู้ชมต่อ นะครับ สอดเข้ามาข้างในตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็นยาง กันรอยขีดข่วนกันของมีคมนะครับ เวลา ไอ้ตัวเพจตัวนี้มันจะคม เขาก็เลยใส่ยางรอง กันมันบาดสายไฟ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของแนปตัน ตัวนี้จะมา สาธิตการติดโคมไฟเพดานง่ายๆนะครับ อันนี้ สมมุติว่าเป็น เพดานบ้านคุณผู้ชม นะครับ เพดานบ้านคุณผู้ชมก็จะมีสายไฟ ที่ช่างไฟเขาทำไว้อยู่2เส้นนะครับ นี่ครับบรรเลงแล้วครับ บรรเลงเริ่มบรรเลง เริ่มบรรเลงนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นบ้านคุณผู้ชม แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมจะทำอะไรก็ต้องลงสวิตช์ไฟก่อนนะครับ ต้องลงสวิตช์ไฟให้เรียบร้อย สำรวจไฟก่อนว่ามีไฟรั่วมาไหม นะครับ
ต้องเอาขึ้นไป
ก่อนเข้า
มันขึ้นไม่ได้หรอ
นะครับ ให้ นะครับ อันนี้สมรวจ เป็นการสาธิตการติดโคมไฟเพดาน ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปติดที่บ้านคุณผู้ชมนะครับ ถ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบของบ้านคุณผู้ชมก็จะใช้พุกผีเสื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นแข็งแบบนี้ นะครับ ถ้าตรงกับตัวซีไลน์ก็ใช้ เห็นไหมครับยึดเข้าไปนะครับยึดเข้าไปยิงยึดเข้าไปแบบนี้นะครับ
โอเคยัง
นะครับ ยึด สัก2ตัวนะครับถ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบธรรมดาก็2ตัว นะครับแต่ว่าถ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบเนี่ยใช้พุกผีเสื้อนะครับคุณผู้ชมจะพุกผีเสื้อ สอดเข้าไปแล้วก็ยิง ต่อสายไฟครับผม ครับคุณวัดไฟยังครับ คุณเอามือไปจับเลยคุณวัดไฟยังครับ
ไม่มี
คุณวัดยังไง ก่อนอื่นนี่คุณอย่าประมาทเรื่องไฟนะคุณต้องวัดไฟก่อนไฟไม่มาจับได้เลยครับ สายสีดำสายสีดำเส้นมีไฟใช่ไหม ไม่รู้ อย่าเปิดสวิตช์ไฟนะครับเปิดสวิตช์ไฟลองไหมครับ
ถูกใช่ไหมเนี่ย
ต่อไปเลยครับ นี่ครับต่อแล้วนะครับยิงยืดแล้วเราก็จะต่อไฟประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต่อไฟ ต่อไฟ นะครับ ต่อไฟ
ผิดไปแล้ว เปิดปิดเอา
เรียบร้อยครับง่ายๆครับจากนั้นก็ใส่ ตัวครอบครับฝาครอบ ฝาครอบ ฝาครอบใส่เข้าไปแล้วก็บิดนะครับบิดไปทางขวานะครับให้มันลงล็อกก็จะอยู่เลยนะครับ สวยงามครับผม